สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่มดจะมาสรุปวิชาคณิตศาสตร์ในเรื่องของเซตนะคะ เป็นวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานของม สี่ เทอมหนึ่งนะคะ เปิดเทอมมาเนี่ยจะได้เจอเรื่องเซตเลยนะคะ ก็ วันนี้จะมาสรุปแบบสั้นๆง่ายๆนะคะ รวดเร็ว นะคะสำหรับใครที่อยากจะ ดูเนื้อหาที่ละเอียดกว่านี้นะคะ สามารถไปดูคลิปเก่าๆได้ แต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิปทบทวนนะคะ หรือว่าเป็นคลิปที่มองในภาพรวมแล้วกันเนาะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เซตนะคะ เซตเนี่ยจะหมายถึงกลุ่มของสิ่งต่างๆนะคะ กลุ่มของสิ่งต่างๆ ก็อย่างเช่น เซตของ วันทั้งเจ็ดก็จะมีเซตของวันทั้งเจ็ดก็จะมีอังคาร เอ่ยจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมคะ สัญลักษณ์ที่เขาใช้แทนเซตเนี่ยนะคะจะใช้เป็นเครื่องหมายปีกกาแบบนี้นะคะ แล้วก็ เราก็จะนิยมตั้งชื่อเซตเป็นตัวอักษรตัวพิมพ์ใหญ่ก็จะเป็นอย่างเช่น A B C D เป็นต้นแบบนี้นะคะ อืม ประมาณนี้นะคะ ต่อมาการเขียนเซต การเขียนเซตเนี่ยนะคะ ก็จะมีอยู่สองแบบ ก็คือแบบที่หนึ่งก็คือแบบแจกแจงสมาชิก และแบบที่สองก็คือแบบบอกเงื่อนไข แบบแจกแจงสมาชิก ก็จะ เป็นอย่างนี้ค่ะ กำหนดให้เซต A เท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้เป็นต้น ข้างในเนี่ยเขาจะเรียกว่าสมาชิก นะคะ แล้วก็จะใส่ปีกกาทั้งสองข้างเป็นปีกกาเปิดและปีกกาปิด แล้วก็แทนใช่ไหมคะ แทนด้วย การตั้งชื่อเซตด้วยอักษรตัวพิมพ์ใหญ่ อย่างเช่นให้เซต A เนี่ยเท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นต้น แล้วเราบางทีเนี่ยเราจะ ใช้จุดจุดจุดเนี่ยเพื่อละไว้ในฐานที่เข้าใจว่าอ๋อมันมีสมาชิกอื่นๆอีกที่เรายังไม่ได้พูดถึงแต่เป็นที่รู้กัน อย่างเช่นให้ B เนี่ยแทนเซตของ หนึ่ง ถึง หนึ่งร้อย ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม แล้วก็จุดจุดจุดนะคะ ถึง หนึ่งร้อย แบบนี้ก็ได้เป็นต้นนะคะ ต่อมาแบบ บอกเงื่อนไขนะคะ แบบบอกเงื่อนไขก็ จะเป็นอย่างนี้นะคะ อยู่ในรูปของกำหนดให้ A แทนเซตของ x โดยที่ x จุดจุดจุดนะคะ ก็แบบบอกเงื่อนไขเนี่ยมันจะมี ประมาณเนี้ย มันจะมีเครื่องหมายโดยที่นะคะ มา อยู่ตรงกลาง ตัวแปร ตัวแปร x เนี่ยนะคะ หมายถึง สมาชิกนะคะ ไอตัวข้างหลังเนี่ยเราจะใส่เงื่อนไขไว้เพื่อ ที่จะได้ทราบว่าตัวสมาชิกในเซต A เนี่ยคืออะไร อย่างเช่น กำหนดให้ A เป็นเซต x โดยที่ x เป็นสมาชิกของจำนวนจริง แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว A เนี่ยก็จะแทนเซตของจำนวนจริงนั่นเอง แบบนี้เป็นต้นนะคะ หน้าตามันจะไม่เหมือนกันนะ หน้าตาแบบแจกแจงสมาชิกก็จะเขียนเห็นเป็น สมาชิกข้างในเลย แต่แบบเงื่อนบอกเงื่อนไขเนี่ย บางทีเนี่ยเราจะต้องตีความเงื่อนไขเขาก่อนถึงจะสามารถทราบว่าสมาชิกเนี่ยมันคืออะไรบ้างนะคะ ต่อมาคุณสมบัติในเรื่องเซตนะคะ คุณสมบัติของการเขียนซ้ำ เซตเนี่ยนะคะ ถ้าหากว่าเราเขียนเป็น หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม แบบเนี้ย เราจะเข้าใจว่า หนึ่ง เนี่ยมีตัวเดียวนะคะ ตัวนี้มันจะเซตข้างบนนี้จะเท่ากับ หนึ่ง สอง สาม นะคะ เพราะว่าเซต ตัวที่ซ้ำอ่ะเราจะนับเพียงตัวเดียว โอเคไหมคะ ต่อมาเซตที่เท่ากันนะคะ เซตที่เท่ากันก็คือ หน้าตาของเซตเหมือนกัน สมาชิกเหมือนกัน จำนวนสมาชิกเหมือนกัน อย่างเช่นให้กำหนดให้ A เป็นเซตของ หนึ่ง สอง สาม B เนี่ย ก็ถ้าจะเท่ากับ A เนี่ยนะ ก็ต้องเป็นเซตของ หนึ่ง สอง สาม เหมือนกัน คือมีจำนวนเหมือนกัน แล้วก็มีสมาชิกที่เหมือนกันด้วย ต่อมาการสลับที่ การสลับที่หมายความว่า ในเรื่องของเซตนะคะ ไม่ว่าเราจะสลับเขียนเอาไว้ ข้างหน้าหรือว่าไปไว้ข้างหลังเนี่ย ความหมายเหมือนกัน อย่างเช่น อ่า กำหนดให้เซต A เท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สาม ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราจะเขียน A เป็น สาม สอง หนึ่ง เนี่ย ความหมายก็มีค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นว่าได้ว่า อ่า สมมติ A เท่ากับ สาม สอง หนึ่ง ใช่ไหม B เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม เนี่ย เซต A ก็เท่ากับเซต B อยู่ดี โอเคไหมคะ อ่า ประมาณนี้นะคะ คุณสมบัติของมัน ต่อมาการเขียนการเป็นสมาชิก สัญลักษณ์การเป็นสมาชิกนะคะ สัญลักษณ์การเป็นสมาชิกเนี่ย เราก็จะเขียนเหมือนตัว E แบบนี้นะคะ แต่ก็ไม่ใช่ตัว E แบบโค้ง มันจะเป็นโค้งๆอ้วนๆหน่อยนะคะ เป็นแนวนอนเนาะ นี่แหละเขาอ่านว่าเป็นสมาชิกของนะคะ เราจะเขียนแบบนี้นะคะ อย่างเช่น หนึ่ง เป็นสมาชิกของเซต A แบบนี้นะคะ ถ้ากรณีที่ไม่เป็นสมาชิกนะ เราก็จะเขียนเป็นอย่างนี้นะคะ คือหมายตัว E แล้วก็ ขีดเฉียงนะคะ จะอ่านว่าไม่เป็นสมาชิกของนะ เราจะเขียนว่า สี่ เนี่ยไม่เป็นสมาชิกของเซต A ก็จะเขียนแบบนี้ เป็นต้น แค่นี้เองนะคะ ต่อมา การเป็นสับเซตนะคะ การเป็นสับเซตเราจะเขียน แบบนี้นะคะ เครื่องหมายเหมือนตัว C ตัว C โค้งๆยาวๆหน่อยนะคะ แบบนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่า subset ซึ่ง subset เนี่ยความหมายของ subset ก็คือเป็น subset ย่อยนะคะของเซตนะคะ อย่างเช่นกำหนดให้ A เท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สาม เนี่ย จะได้ว่า subset A ก็จะมีเซตของ หนึ่ง เซตของ สอง เซตของ สาม เซตของ หนึ่ง สอง เซตของ สอง สาม เซตของ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เซตว่างนะคะจำนวน subset เนี่ยจะมีทั้งหมด สอง ยกกำลัง n n คือจำนวนสมาชิกนะคะ ก็คือเมื่อกี้พี่กำหนดให้เซต A เนี่ยเท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สาม เซต A เนี่ยมีจำนวนสมาชิก สาม ตัว เพราะฉะนั้นแล้วก็คือ สอง ยกกำลัง สาม เท่ากับ แปด นะคะ อันนี้ก็มีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หายไปไหนตัวหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม อ่า หนึ่ง สาม ไม่มีนะ อ่า เป็น แปด เห็นไหมคะ ก็เพื่อความชัวร์ทุกครั้งเราต้องมาลองคิดดูว่า subset เนี่ยต้องเป็นไปได้กี่ตัว ก็คือเอาจำนวนสมาชิกมายกกำลังนะ เสร็จแล้วก็มานับดู ถ้านับดูแล้วมันไม่ถึงหรือว่ามันเกินเนี่ย เราก็จะได้หาตัวว่ามันผิดตรงไหน เหมือนพี่เมื่อกี้นะ พี่ก็ผิดไปหนึ่งตัวนะ โอเค นี่แหละค่ะ เขาเรียกว่า subset เพราะฉะนั้นเราจะเขียนว่าตัวไหนเป็น subset ของตัวของเซต A ได้บ้างก็จะเขียนอย่างนี้นะคะ อย่างเช่น เซตของ หนึ่ง เป็น subset ของเซต A แบบนี้เป็นต้นนะคะ การเป็น subset เนี่ยจะไม่สามารถเขียนเลขเดี่ยวๆได้นะ ต้องเขียนให้อยู่ในรูปเซตเท่านั้น นั่นหมายความว่าเครื่องหมายปีกานั่นเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมเซตว่างนะคะ เซตว่างเป็น subset ของเซตทุกเซต โอเคเนาะ ประมาณนี้นะคะ subset อ่ะ ยังเหลืออีกหนึ่ง subset แท้ subset แท้หมายถึง subset ที่ไม่ใช่ตัวของมันเอง ก็จะมีทั้งหมดเท่าไหร่คะ สองยกกำลัง n ลบหนึ่งนั่นเองนะคะ ก็จะเหมือนอันนี้มี A A มีสมาชิก สาม ตัว มี subset ทั้งหมด แปด ตัว เพราะฉะนั้นแล้ว subset แท้ของเซต A นั้นก็มี เจ็ด ตัวนั่นเองนะคะ ก็จะได้ว่ามี subset แท้เป็นเซตหนึ่ง เซตของ สอง เซตของ สาม เซตของ หนึ่ง สอง เซตของ สอง สาม แล้วก็เซตของ หนึ่ง สาม แล้วก็เซตว่างนั่นเองนะคะ เซตของ หนึ่ง สอง สาม ตัวนี้เป็นตัวของมันเอง ก็ตัดออกนะคะ ตัวนี้ก็จะเหลือเป็น subset แท้ของนางเองนะคะ ต่อมาสัญลักษณ์ที่สามนะคะ สัญลักษณ์ n x แบบนี้นะคะ หมายความว่าอะไรคะ จำนวนสมาชิกของ x ของเซต x นั่นเองนะคะ ก็จะได้ว่า N A เนี่ยเท่ากับ สาม นะคะ ถ้าใช้ตัวอย่างเก่านะที่บอกว่า A เท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สาม นะคะ เพราะฉะนั้น N A นี้ก็จะเท่ากับ สาม นั่นเอง โอเคนะคะ ต่อมาเซตว่างนะคะ เซตว่างนี่เซตว่างเขียนได้สองแบบนะคะ เซตว่างหมายถึงอะไร เซตว่างก็คือเซตที่ไม่มีสมาชิกเลยนะคะ ก็เขียนได้สองแบบเป็นวงกลมเหมือนตัว O แล้วก็ขีดเฉียงนะคะ หรือว่าเป็นเครื่องหมายปีกกาเปิดแล้วก็ปิดแค่นี้ก็ได้นะคะ ก็ให้ระวังว่าถ้าสมมติเซตว่างแบบนี้ เซตเซตของเซตว่างแบบนี้นะคะ ไม่ใช่เซตว่างนะ อันนี้นะคะมีสมาชิกหนึ่งตัวนะคะ เป็นเซตว่างนั่นเอง ก็ให้ระวังไว้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นแล้วการเขียนเซตว่าง เขียนตัวมันโดดๆไปเลย ไม่ต้องไปใส่วงเล็บให้มันอีกรอบหนึ่งนะคะ โอเค อ่ะแล้วก็เซตว่างนะคะ เป็นเซตจำกัดด้วยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีหนึ่งนะคะ ต่อมา power set A power set A คืออะไรนะคะ เซตของ subset ทั้งหมดจบเลยค่ะ ก็คือเอา subset ของ A เนี่ยมาใส่วงเล็บเพิ่มนั่นแหละค่ะ เป็น power set นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสมาชิกของ power set เนี่ยก็คือสองยกกำลัง n นั่นแหละนั่นเองนะคะเขียนเป็น power set ก็คือเซตของ subset นั่นเอง โอเคนะคะ ต่อมาตัวสัญลักษณ์ตัว U แบบนี้ ตัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะ หมายถึงอะไรคะ หมายถึงเขาเรียกว่าเอกภพสัมพัทธ์นั่นเอง ก็คือตัวที่เขากำหนดขอบเขตนะคะ หรือว่าเป็นสมาชิกทุกตัวที่เขาพูดถึงที่เขากล่าวถึงนะคะอ่าประมาณนี้นะคะ ก็พูดง่ายๆว่าเป็นสมาชิกทุกตัวแล้วกันนะคะ ในเซตในโจทย์ข้อนั้นนะคะ เขาจะเรียกว่า U เอกภพสัมพัทธ์หรือว่า universe นั่นเอง โอเคนะคะ ต่อมาเซตจำกัด แล้วก็เซตอนันต์ เซตจำกัดกับเซตอนันต์เนี่ยนะคะ มันจะมาคู่คู่กันนะคะ ความหมายของเซตจำกัดนั่นก็คือ เซตที่เราสามารถอ่าเราเรารู้จำนวนสมาชิก เราสามารถรู้จำนวนสมาชิกได้อ่าสามารถรู้ n x หรือว่า n a นั่นเองอ่าเพราะฉะนั้นแล้วเซตว่างเนี่ยก็เป็นเซตจำกัด เพราะว่าเรารู้ว่ามันไม่มีสมาชิกนั่นเองนะคะอ่าโอเคไหมเซตจำกัดก็อย่างเช่นเซตว่างหรือว่าเซตของหนึ่ง สองอะไรประมาณเนี้ยคือเรารู้ว่าข้างในสมาชิกนั้นมีกี่ตัวนั่นแหละค่ะคือเซตจำกัด ต่อมาเซตอนันต์เซตอนันต์เนี่ยก็จะตรงข้ามกับเซตจำกัดเซตอนันต์เนี่ยก็จะหมายถึงเซตอ่าที่เราไม่สามารถรู้สมาชิกได้ ไม่สามารถไม่ไม่รู้อ่าจำนวนสมาชิกทั้งหมด อย่างเช่นอะไรคะเซตของเซตของจำนวนจริงเนี่ยเราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะเซตของจำนวนเต็มบวกอ่ะเราก็ไม่รู้ว่ามีกี่ตัวเนี่ยไอ้พวกนี้แหละเขาเรียกว่าเซตอนันต์นั่นเองนะคะเราจะเขียนเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ก็ได้นะที่แบบเป็นเลขแปดแบบเนี้ยเนี่ยแหละค่ะคืออนันต์โอเคไหมคะประมาณนี้เนาะ ต่อมาการดำเนินการของเซตนะคะ การดำเนินการของเซตเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด สี่ แบบด้วยกันนะคะ แบบแรกนะคะ union เหมือนตัว U อ้วนๆนะคะเนี่ยเขาเรียกว่า union คือการรวม รวมทั้งหมดนะคะ เอาหมดนั่นเองนะคะ ก็จะวาดด้วยแผนภาพของเวนออยเลอร์เป็นแบบนี้นะคะ วงกลมสองวง แล้วก็ ระบายในวงกลมทั้งหมดแบบนี้เขาเรียกว่าการ union A union B แบบนี้อ่านแบบนี้นั่นเอง นะคะ เราก็จะเขียน U ไว้แบบนี้นะคะ หมายถึง จำนวนสมาชิกทั้งหมดที่เขา อยู่ในเซตนั้นที่เขากล่าวถึงนะคะนี่แหละคือตัว U เนี่ยอยู่ในในอยู่ในสี่เหลี่ยมทั้งหมดเนี่ย แต่ A union B เนี่ยหมายถึงแค่อยู่ในวงกลมนะ โอเคไหมคะ ต่อมา A intersect B A intersect B เนี่ย ก็คืออะไรคะ ก็คือการซ้ำกัน ซ้ำกันนั่นเอง เราจะใช้สัญลักษณ์เป็นตัว U คว่ำ นะคะ ก็คือตัวไหนที่ซ้ำกัน สมมติว่าไอ้วงกลมแรกคือ A วงกลมที่สองคือ B เนี่ย ไอ้ตรงกลางเนี่ยที่มันซ้อนทับกันเนี่ยเขาเรียกว่า intersection หรือว่าการซ้ำกันนั่นเองนะคะ ต่อมา การดำเนินการแบบด้วยดำเนินการของเซตแบบที่สามก็คือการ ลบกันนั่นเองก็คือ A ลบ B นะคะ นี่ก็คือ เอา A ไม่เอา B นะคะ นี่ก็เอาส่วนเฉพาะ A นะคะ ไม่เอา ส่วนที่เป็น B นะคะ ไอ้ตรงกลางเนี่ยมันมี B อยู่ เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่เอามันนะคะ ก็เอาเฉพาะส่วนที่เป็นของ A อ่า ต่อมา ตัวสุดท้ายการดำเนินการคือ complement นะคะ คือใช้สัญลักษณ์ขีดแบบนี้นะคะ ก็คือการไม่เอา ไม่เอาตัวที่โดนขีดนะคะ สมมติวงนี้เป็นวง A เนี่ย เพราะฉะนั้นแล้ว เราก็จะเอานอกวง A นะคะ นี่นี่นี่ แบบนี้เขาเรียกว่า complement นะคะ A complement นั่นเอง คือการไม่เอา จบแล้วค่ะ เรื่องเซต ประมาณนี้นะคะ ถ้าหากว่าน้องๆคนไหนเนี่ยเคยเรียนมาแล้วบ้างนะ พอพี่มาสรุปให้ฟังแบบนี้นะคะ ก็อาจจะ เก็ตขึ้นมาได้หรืออาจจะงงเพิ่ม พี่ก็ไม่แน่ใจ แต่พี่ตั้งใจทำนะคะ เพราะอยากจะให้รวบรวมสรุปให้มันสั้นที่สุดนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆนะคะ ถ้าหากว่า น้องๆอยากจะคอมเมนต์นะคะ ให้กำลังใจหรือว่าจะแนะนำอะไรพี่สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ